เมนูแนะนำร้านอาหารกุ้งสวนภูมิทาน เมนูง่ายๆ รสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มครบรสครับ กุ้งเราจะใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยไซส์ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตัวโลครับแกะเปลือกออกให้เรียบร้อยเหลือตรงหัวและปลายหางไว้เพื่อความสวยงามครับใช้มีดผ่าตรงกลางตัวอย่าให้ขาดม้วนหางเข้ามาเวลาจัดจานจะสวยงามมากเลย ได้กุ้งม้วนหางแล้วนำไปคลุกแป้งนิดนึงและนำลงไปทอดไฟแรงได้เลยครับ เราจะใช้เวลาทอดไม่นานนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีกรอบแล้วตักขึ้นมาดูในส่วนของน้ำยำครับจะมีเครื่องสมุนไพรเป็นเครื่องเมี่ยงใช้เป็นมะนาวหั่นเต๋าหอมแดงก็หั่นเต๋าเหมือนกันนะครับส่วนพริกใช้เป็นพริกจินดาแดงและพริกขี้หนูสวนซอยรวมกันครับและเครื่องที่เหลือจะมีตะไคร้ขิงพร้อมกับแครอทใส่เพื่อแต่งสีสันนิดนึงครับเสร็จเรียบร้อยคนให้เข้ากันครับส่วนจัดจานจะใช้เป็นกระหล่ำซอยลงไปก่อนแล้วก็เรียงกุ้งทั้งห้าตัวเลยแบบนี้เลยครับน้ำยำของเราจะดูใสๆ clean clean มีรสเปรี้ยวหวานเค็มส่วนใครที่ต้องการเผ็ดให้เคี้ยวพริกเข้าไปเพิ่มนะครับส่วนดอกไม้แต่งหัวจานเป็นแครอทกับหัวไชเท้าทานได้นะครับส่วนความมันของเมนูนี้จะอยู่ที่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดโรยลงไปเลยเสร็จเรียบร้อยครับเมนูแนะนำกุ้งสวนภูมิทานใครที่อยากทานแวะมาทานได้นะครับร้านอาหารสวนภูมิทานอยุธยาเปิดให้บริการทุกวันครับ